แม่จ๋าได้นำข้อมูลนะคะ มารวบรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยค่ะ เจ็ด วิตามินนะคะสำหรับคุณผู้หญิงพร้อมวิธีรับประทานที่เหมาะสมไว้ด้วยนะคะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ มารวบรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยค่ะ เจ็ด วิตามินนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่จะช่วยให้สวยสดใสแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะคะ แต่คุณผู้ชายก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ คุณผู้ชายก็สามารถดูคลิปนี้ได้ แล้วก็นำไปรับประทานได้เหมือนกันค่ะ คลิปนี้นะคะจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ เจ็ด วิตามินอาหารเสริมที่ดีต่อสุขภาพ พร้อมวิธีรับประทานที่เหมาะสมไว้ด้วยนะคะ วิตามินตัวที่หนึ่งนะคะ เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆเลยค่ะ วิตามินซีนั่นเองค่ะ ใครๆก็พูดถึงวิตามินซีนะคะ ซึ่งสรรพคุณของวิตามินซีนั้นมีหลายอย่างเลยค่ะ เช่น ป้องกันการป่วยจากโรคไข้หวัด ช่วยให้ผิวใสขึ้น จะเสริมฤทธิ์กับ collagen ช่วยให้ collagen ดูดซึมได้ดีขึ้น มะขามป้อมเป็นพืชที่ให้วิตามินซีสูงที่สุดเลยค่ะ รองลงมาก็คือฝรั่งค่ะ พริกหยวกสีแดง สีเขียวหรือว่าสีเหลือง ผักใบเขียวนะ ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เช่น มะนาว ส้ม สับปะรด จะให้วิตามินซีที่สูง ร่างกายของเรานะคะ ต้องการวิตามินซีวันละประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมก็เพียงพอแล้วค่ะ วิตามินตัวที่สองนะคะ คือวิตามิน อี ค่ะ วิตามิน อี นะคะ ได้ชื่อว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะวิตามิน อี นะคะ จะเปรียบเสมือนฟองสบู่ค่ะ ที่คอยดูดซับเอาอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ขับออกจากร่างกายค่ะ มักจะพบได้มากในพืชที่ให้น้ำมันค่ะเช่น น้ำมันจากดอกคำฝอย น้ำมันเมล็ดฝ้าย น้ำมันจมูกข้าวสาลี น้ำมันข้าวโพด น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว น้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำนะคะ เมล็ดถั่วนะคะ โดยเฉพาะอัลมอนด์ค่ะ ปริมาณที่แนะนำในหนึ่งวันนะคะ ก็คือ สิบห้า มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ตัวที่สามนะคะ คือวิตามิน บี รวมค่ะ วิตามิน บี นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด แปด ชนิดค่ะ แต่วิตามิน บี รวมก็คือการรวมนำเอาวิตามิน บี ตั้งแต่ สาม ชนิดขึ้นไปมารวมอยู่ใน หนึ่ง เม็ดนะคะ หรือบางยี่ห้อนะคะ ก็อาจจะรวมทั้ง แปด ชนิดเลยก็ได้อยู่ใน หนึ่ง เม็ดนะคะ วิตามิน บี นะคะ ได้ชื่อว่าเป็นวิตามินที่ช่วยบำรุงผิวผมเล็บนะคะ และโดดเด่นเรื่องการบำรุงระบบประสาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหน็บชา ความจำนะคะ การทำงานของระบบประสาทค่ะ จะมีมากในข้าวกล้อง จมูกข้าวสาลี นมถั่วเหลือง ถั่วลิสง เนื้อไก่ ตับ ปลาทูน่า ปลาแซลมอน เมล็ดทานตะวัน เมล็ดงานะคะ เนื้อหมูนะคะ ไข่ไก่ เนื้อวัว เครื่องในสัตว์ เห็ด แล้วก็ผักใบเขียวนะคะ เช่น บรอกโคลี หรือว่าผักโขม ก็มีวิตามิน บี ค่อนข้างสูงนะคะปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวันนะคะ คือ สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมค่ะ ตัวที่สี่นะคะ ที่สาวๆหลายๆคนก็รู้จักเป็นอย่างดีค่ะ collagen นั่นเองค่ะ บำรุงเรื่องผิว ลดเลี้ยวรอย รอยเหี่ยวย่นต่างๆ ช่วยเรื่องการยืดหยุ่นของเอ็น เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย แล้วก็ช่วยเป็นน้ำหล่อลื่นระหว่างข้อต่อต่างๆด้วย ซึ่ง collagen เปรียบเสมือนกาวของร่างกายค่ะ คอยสมานให้เนื้อเยื่อแล้วก็ข้อต่อต่างๆนะคะ ยืดหยุ่นได้ดีค่ะค่ะร่างกายของเราสามารถผลิต collagen ได้เองค่ะ แต่เมื่อเรามีอายุมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป การผลิต collagen ของร่างกายก็จะเริ่มลดน้อยลง ซึ่ง collagen มีในอาหารธรรมชาติหลายอย่างค่ะ เนื้อปลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทูน่าหรือว่าปลาแซลมอน ในถั่วธัญพืชต่างๆ ไข่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เพราะไลโคปีนในมะเขือเทศนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้าง collagen ด้วยค่ะ ปริมาณที่แนะนำนะคะ ก็คือไม่ควรเกินวันละ ห้าพัน มิลลิกรัมค่ะ วิตามินตัวที่ห้านะคะ คือโอเมก้าค่ะ โอเมก้านะคะ มีความสำคัญหลายอย่างค่ะ ช่วยบำรุงระบบต่างๆของร่างกาย โดยบำรุงสมอง รวมไปถึงผิวหนังของเราด้วยนะคะ ขาดโอเมก้านะคะ จะมีผิวหนังที่สาก หยาบ แล้วก็แห้ง ลอกเป็นเกล็ด แล้วก็อาจจะมีผื่นแดงบวมนะคะ ทำให้เกิดอาการระคายเคืองเกิดขึ้นได้ค่ะ จะมีมากในปลา น้ำมันพืช ถั่วชนิดต่างๆ ผักใบเขียว อาหารทะเล เช่นปลา แล้วก็หอยทะเลนะคะ ปริมาณที่แนะนำต่อวันนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิกรัมค่ะ วิตามินตัวที่หกนะคะ แคลเซียมค่ะ แคลเซียมนะคะ ช่วยเรื่องบำรุงกระดูกและฟันค่ะ เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ การสร้างแคลเซียมนะคะ ก็จะเริ่มน้อยลง โดยเฉพาะในผู้หญิงนะคะ ที่เริ่มเข้าสู่วัยทอง หรือว่าวัยหมดประจำเดือนนะคะ จะสังเกตได้ว่าเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุนค่ะ เพราะร่างกายจะสร้างมวลกระดูกลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับแคลเซียมเสริมค่ะ อาหารที่มีแคลเซียมสูงๆตามธรรมชาตินะคะ ก็ได้แก่นมโคสด ผักใบเขียวต่างๆ นมถั่วเหลือง เต้าหู้ถั่วเหลือง ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ พืชตระกูลถั่ว แล้วก็เมล็ดแอลมอนด์นะคะ ธัญพืชต่างๆค่ะ เมล็ดงานะคะ โยเกิร์ตค่ะ วิตามินตัวที่เจ็ดนะคะ ก็คือซิงค์หรือว่าสังกะสีค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะ คงเคยได้ยินสรรพคุณของซิงค์นะคะ ว่าช่วยเรื่องการรักษาสิว ลดรอยแดงรอยดำของสิวนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ซิงค์มีความสำคัญมาก เพราะซิงค์นะคะจะมีผลต่อการทำงานของรังไข่ จะช่วยให้รังไข่นะคะทำงานเป็นปกติมากขึ้นค่ะ อาหารที่อุดมไปด้วยสังกะสีนะคะ ก็ได้แก่เนื้อแดง เนื้อสัตว์ปีกต่างๆ ปลา หอยนางรม ถั่ว แอลมอนด์ เมล็ดฟักทอง แล้วก็เมล็ดทานตะวันค่ะ ปริมาณที่แนะนำในหนึ่งวันนะคะ อยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า มิลลิกรัมค่ะ การรับประทานอาหารตามธรรมชาติมีวิตามินที่ร่างกายต้องการเพียงพออยู่แล้วค่ะ หากว่าเรารับประทานอย่างเหมาะสมนะคะ แต่หากมีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องรับประทานอาหารเสริมต่างๆ ควรอ่านฉลากของผลิตภัณฑ์ให้ละเอียดนะคะ แม่จ๋าก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆทุกคนค่ะ แต่ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยค่ะ ในช่องของแม่จ๋านะคะ จะมีคลิปดีๆในการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ ขอให้พวกคุณทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย รองลงมานะคะก็จะเป็น รองลงมาก็คือ